เริ่มดีครับ
กูจัดออฟอยู่ไม่เห็นเหรอเมื่อกี้
เริ่มแล้วเหรอ
เอาเลย
ส่งมาดิ
เร็วดิไป9 วิแล้วเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ
สวัสดีครับ
วันนี้ที่เราคอย
โคโคโรนิทา
วันนี้ที่เราคอย
อ้าวเหรอ
เราจะมาตามหาแฟนของคุณบอยกันนะครับ ว่าแฟนเขาเป็นยังไงมาจากไหนเป็นคนยังไงนะครับ เอาตอนนี้น้ำลายไหลแล้ว ใจเย็น โอ้
โอ้โห โคโคโร่
กล้องฮะ dolly out ฮะ
น้ำลายไหลแล้วครับตอนนี้
กล้อง dolly in ครับฮะ
เอาไปเอา
โอ้โห นี่ครับซูมเข้าไปจะเจอน้ำลาย โอ้โห โอ้โห
ไม่หล่นด้วย
โอ้โห เปียกชื้นแล้วตอนนี้
ปล่อยสบาย แล้ว เราอยากสัมภาษณ์คุณบอยแฟนคนแรกของคุณบอยนี่ ประสบการณ์ยังไงครับไปเจอมายังไงแล้วก็คบกันนานไหมครับยังไงครับคุณบอยขอช่วยตอบหน่อยครับ คุณบอยตอบด้วยครับคุณบอย
ว่าไม่ผ่านแล้ว
อ๋อครับคุณบอย
คุยเอ้ย
อ่านใหม่ดิลบลบอ่านใหม่
เก็บไว้เก็บไว้ไม่ต้องลบ
ไอ้เหี้ยคนพูดก็พูด